นะเก๊มันไม่คมนะครับเก๊มันเบลอร์แล้วที่สำคัญนะครับเวลาทำสองกษัตริย์งานเนี่ย
ค่ะ
งานของเก๊มันไม่เรียบร้อย นะงานของเก๊มันจะไม่เรียบร้อยนะครับมันจะเลอะๆเทอะๆยังไงก็ไม่รู้แล้วพระมันจะตื้นนะครับสีก็จะผิดสีทองก็จะผิดนะครับเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ใช้ทองคำบริสุทธิ์นะ อันนี้เขาใช้แผ่นทอง
อ๋อ
ทองบริสุทธิ์เลย
ค่ะ
นะครับทำเข้าไปแปะเข้าไปเพื่อเพิ่มมูลค่า ตอนนั้นตอนที่พระออกใหม่ๆเนี่ยพระขายไม่ได้นะครับ ท่านอาจารย์เนี่ยก็เลยนำมาทำเป็น 2K เพิ่ม
อืม
มาปี 52 หรือ 53 เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ เลยเอามาขายอัพราคาเป็นเหรียญละหมื่นตอนนั้นก็ได้เงินเข้าวัดพอสมควรก็เลยทำให้ขายหมดไป
ค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นไอซีรีส์ลมดงลมดำก็เลยหมดตาม
อืม
ทีนี้มาดูเหรียญมังกรมังกรก็เหมือนกันนะครับดูความคมชัดเป็นหลักนะครับ ไล่ตั้งแต่ธรรมจักรเลยแต่เหรียญมังกรเนี่ยจะมีความพิเศษตำหนิเขาเยอะนะครับเสี้ยนในพื้นเนี่ยเสี้ยนในพื้นนะครับจะเยอะเป็นพิเศษเลย
อื ม ค่ะ
เหมือนเหรียญปกติทั่วไปนะครับและเสี้ยนเขาจะหนาๆในร่องเนี่ยนะครับจุดตายเลยในร่องแต่ละร่องเนี่ยนะครับ
อืม
เสี้ยนพวกนี้ต่อให้ชุบยังไงนะครับเนี่ยเห็นไหมเราก็จะเห็นหนามโผล่มา รอบๆเลยนะครับ เห็นเสี้ยนกระจายไหม
ค่ะ
เสี้ยนหัวมังกรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เล็บมังกรเห็นไหมครับพื้นผิวเนี่ยมีการสาด มีรัศมีสาดกระจายนะครับสาดกระจายเห็นได้ชัดเลยนะครับ
อืม ค่ะ
พื้นบริเวณนี้เสี้ยนจะหนาๆหน่อย นะเหรียญปกติทั่วไปก็จะเห็นชัดมากกว่านี้นะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
นี่ด้านล่างสุดเลยในซอกนะครับเนี่ย บริเวณด้านล่างมังกรเห็นไหมมันจะไหลๆ
อืม
เนี่ยเสี้ยนมันจะหนาๆแล้วก็จะไหลๆเข้าหาขอบเหรียญด้านล่างเนี่ย นะครับเห็นไหม
อืม
พวกนี้เวลาในซอกในอะไรเงี้ย มันคม คมชัดลึกมาก
ค่ะ
จีวรหน้าเดียวกันเลย หน้าเดียวกันนะครับดูดวงตาเหมือนท่านมีชีวิตนะครับ
ดวงตา ค่ะ
พวกเหรียญทองคำเหรียญเงินเนี่ยเวลาไลฟ์สดเนี่ย ทุกเจ้าเลย
มันจะ เนาะ
จะมีผล
จะ อา
กับเรื่องแสงนะครับเนื่องจากว่าแสงสะท้อนมันสูงมาก
ค่ะ
นะครับเนี่ยโค้ดเห็นไหมเสี้ยนในโค้ด นะครับเสี้ยนในโค้ดเหรียญชุบเนี่ย จะเห็นตำหนิมากเป็นพิเศษนะครับเนี่ยตำหนิที่มันใหญ่ๆเสี้ยนที่มันแบบเป็นขีดหนาๆอย่างเงี้ยนะครับเราจะเห็นชัดเจนขึ้น
อืม
นะเนื่องจากว่ามันผ่านการชุบทับมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ
อืม
นี่ดูเสี้ยนด้านข้างเห็นไหม ข้างลำตัวหลวงพ่อเนี่ยตั้งแต่ด้านบนจรดด้านล่างเลย
ค่ะ
ไหลเป็นแพเลยนะครับเสี้ยนหนาๆไหลเป็นแพเลย
โอ้ แต่อาจารย์บอกพูดถึงเนี่ยดูยากเหมือนกันเนอะถ้าเกิดดูผ่านกล้องเนี้ยนะ
เนี่ย ดูผ่านกล้องนี่ดูยาก
เนาะ ถ้าเกิดเป็นเนื้อทองคำเนื้ออย่างเงี้ยนะอาจารย์สังเกตหลายครั้งแล้ว
ใช่ใช่ใช่ต้องเป็นเหรียญลมดำหรือเหรียญผิวไฟนะครับ
ค่ะ อา
เนี่ยมาสังกติไม่เรียบ สังกติไม่เรียบนะครับ ดูในร่องเป็นหลักนะครับดูเหมือนกันดูเหมือนกันไม่ได้ยากเลยด้านหลังนะครับ สันขอบเหรียญก็จะไม่เรียบเนี่ย บริเวณมุมนี้จะกระเดิดยกขึ้นสูงนะครับ
อืม
เนี่ยแล้วก็จะมีขีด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 เนี่ย เห็นไหมครับขอบไม่เรียบ
ค่ะ
ตัวหนังสือเป็นระเบียบเรียบร้อยมีเสี้ยนหนาๆนะครับเนี่ย เสี้ยนตามพื้นจะเยอะนิดนึงเหรียญมังกรนะครับเห็นไหม ไม่เว้นสันขอบเหรียญนะครับสันขอบเหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะมีรอยถากเนี่ยรอยถากเยอะๆนะครับเนี่ยโดยปกติทั่วไป
ค่ะ อืม
จะมีรอยถากแบบเยอะมากนะครับเนี่ยเสี้ยนที่พื้นเห็นไหมครับ เนี่ยผดเสี้ยนคมกริบเลย
อืม
นะครับเก๊ทำได้แต่ว่ามันไม่คมแล้วมันไม่ติดทั่วเหรียญแบบนี้เห็นไหมเนี่ยรัศมีกระจายเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลย
ค่ะ อืม
รัศมีเส้นพวกนี้เนี่ยสาดออกไป สาดออกไปนะครับสาดออกซ้ายออกขวาเลย
อืม ค่ะ
นะครับคมชัดลึกมากนะครับ นี่ ดูไม่ยากนะครับตัวตัดก็เป็นเหมือนกันนะครับตัวตัดเช่นเดียวกัน นะก็จะปรากฏเนี่ย รอยลูดนะครับเป็นเส้นครูดไป
อืม
เส้นครูดไปทั่วเหรียญเลยนะครับสุดมีด ไม่ใช่ทั่วเหรียญนะครับสุดมีดลงสุดมีดมีขีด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 นะครับตัวตัดตัวเดียวกัน
อืม
นะตัวตัดตัวเดียวกันเหมือนกันทุกประการนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับความถี่ความห่างมันเฟกไปนิดนึงไม่เป็นไร
อืม
อ่ะไม่เข้าใจก็ส่งไลน์มาถามสภาพแบบนี้ 20,000 กว่าบาทนะ
ค่ะ เป็นราคากลางสภาพ
2K เนี่ยในราคากลาง
อาจารย์บอก70%อะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับราคากลาง
อืม อืมเนาะอ่ะ
แม่อยากจะโชว์เหรียญหลวงพ่อพรหมสักหน่อยวันนี้ได้มาสวยจริง
<laughs> โชว์หน่อยไหมล่ะคะ
ได้สวยจริงสวยจริงเหรียญนี้นะครับถูกใจนะเหรียญพ่อพรหมวัดช่องแค
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์นิดหนึ่งสวยกว่าอันเก่า
โชว์นิดนึง
สวยกว่าอันเก่าที่เคยมาไลฟ์นะครับเนี่ย สวยเกือบเท่าตัวเลย
ต้องแกะออกจากพลาสติกหน่อยละอาจารย์
ใช่ อันนี้แบบ ฟิบ
ค่ะ
เกือบ 100% เลย
โอ้โหงามมากเลยนะอาจารย์นะ
ดูนะครับอันนี้คือเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค
คมกริบเลย
เหรียญสรงน้ำอันนี้โดนจมูกนิดเดียวอย่างอื่นไม่โดนนะครับ
อือหือ
อย่างอื่นไม่โดนเลยชอบนะครับผิวพรรณวรรณะเนี่ย เดิมนะครับพวกนี้เป็นลมน้ำตาลอ่อนๆนะครับ สรงน้ำ พระแท้เป็นยังไงครับดูความคม
อ่า
นะดูความคมชัดเป็นหลักนะครับคมทุกมิติคมทุกอนูนะครับ
อืม
ความลึกความอะไรเนี่ยเห็นไหมครับ เส้นสายรายละเอียด
ค่ะ
ปึ๊บเจอแบบนี้มาขายผมได้นะ
<chuckles>
อันนี้เมื่อเช้าซื้อมา 30,000 หรือเท่าไหร่นะถ้าจำไม่ผิดใช่
องค์นี้เหรอคะ อืม
ถูกใจสวย เกือบแชมป์แต่ไม่ใช่แชมป์
ค่ะ อ่ะ
เราต้องยอมรับความจริงนะครับ ว่าของเรา
<chuckles>
สวยเหมือนกัน แต่ไม่ถึงกับแชมป์แต่เอาเป็นว่า
ค่ะ ค่ะ
สวยอ่ะ
อ่ะ
<laughs>
นะเอาล่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่ดีกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเปิดสายให้พูดคุยกับอาจารย์รานเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่อง 026786761 นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ